สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ วันนี้ผมจะพามาสำรวจราคางัว อยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านสมสนุก ตำบลหนองสิมอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่งเป็นนัดวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ ครับ นี่นะครับเพิ่นกำลังต่อรองราคางัว
เพิ่นต่อกันอยู่แบบ
ครับ
คุณเจ้าของว่าพุ่นพุ่นพุ่นเสียหลายพุ่น
โอ้เสือลายเพิ่นบอกครับ เพิ่นห้องหลายปานใดครับนี่
ห้าหมื่นเก้า
ห้าหมื่นเก้า
สามตัว
สามตัวนี่นะครับ ตัวแม่เหมือนเลยบ่ครับนี่
บ่ว่าผู้ตัวนี้ตัวผู้ตัว
ตัวผู้ตัวนี้นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ เป็นงัวสายพันธุ์ใดครับนี่
บ่ฮู้เพิ่น
บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ เพิ่นห้องเท่าใดก็ครับ
ห้าหมื่นเก้า
ห้าหมื่นเก้าสามตัวนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ นี่นะครับเจ้าของงัวเพิ่นกำลังต่อรองกันนะครับ
คนจังสี่ละ จักเว้าหยอกเว้าหยังไป
ได้บ่ล่ะได้บ่
บ่มีลีลา
ฮะ
มันบ่แพงเด้ เอาเอารถหาพันมาหัวหน้าไป
เออเอาเอาเร็วๆนะเดี๋ยว
เอาแม็กสามสามไปเอาแม็กห้าสามไป
บ่เป็นหยังครับสามงวดตัวละ
เป็นโพดมันเป็นสิว่าเป็นขนมันโง่น่ะ
เอาหวีมาหวีให้ผมไปว่า
นี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ งัวสามตัวนะครับเพิ่นห้องไว้ที่ห้าหมื่นเก้านะครับ นี่นะครับเพิ่นก็ต่อรองกันลงมาเหลือห้าสิบเจ็ดห้าร้อยนะครับจากนายห้อยเจ้าของงัวที่ห้องไว้ ห้าสิบเก้านะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับเป็นงัวสามตัวนะครับ งัวแดงนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับอยู่ตลาดบ้านสมสนุก อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ ครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งงัวแม่ลูกนะครับเป็นงัวลูกลูกกระทบนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ เป็นงัว บรามัน ผสมบาซินนะครับของพ่อตุ๋ยนะครับ
บ้านผู้ดิน
ครับของพ่อตุ๋ยบ้านผู้ดินนะครับเอางัวมาตลาดนัดบ้านสม
ในราคาแสนสามหมื่นกับห้าพัน
สมสนุก แสนสามหมื่นกับห้าพันนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ
แม่ใส่หมู่บ้านนี่ใส่แล้ว
ใส่ครับ
รุ่นเอา
ตัวไหนครับ
แม่มันเนี่ยใส่แล้วล่ะแม่นั่น
ครับ
มันขึ้นหมู่บ้านนี่ใส่แล้ว
ใส่กับตัวไหนครับ
ใส่บักอัลมัน ใส่อัลมัน
อันดามัน
แม่น
นี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับงัวแม่ลูกนะครับลูกเป็นโตผู้แดงเลยนะครับอายุหกเดือนเองนะครับ เอฟ ซี พี่น้องอ้วนท้วนสมบูรณ์หูยาวเหนียงยาวนะครับจะสูงใหญ่เป็นหนาสำหรับผู้ใดอยากได้ไปเป็นพอพันธุ์นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ
แม่ตั้งนี่ก็แสนสามหาพันกันนะหัวหน้า
นี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นห้องไว้ที่แสนสามหมื่นห้าพันบาท
ห้าพันแม่นครับ
ของพ่อตุ๋ยบ้านภูดินนะครับเอฟซีพี่น้องครับพ่อตุ๋ยมีเบอร์เบอร์โทรบ่
บ้านผู้ดินแม่น มีอยู่ครับ
ครับขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
ห้าหกเจ็ด
ครับ
สองศูนย์สามศูนย์
ครับผมผู้ใดสนใจงัวแม่ลูกคู่นี้ก็โทรเข้ามาหาพ่อตุ๋ยบ้านภูดินได้นะครับแม่มันสูงหลายปานใดครับ
ว่ามันสิสูงร้อยห้าสิบกว่าอยู่
โดยโดยประมาณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ
อืมแม่น
พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอานะครับแดงตรงทั้งแม่ทั้งลูกนะครับบ่แป้วบ่แมงบ่ดำบ่ขาวนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับลูกกับตัวผู้นะครับ
ลูกตัวผู้ก็รู้แม่บ่ได้นะครับราคานี่
ครับห้องไว้หลายปานใดก่อนครับ
แสนสามหมื่นห้าพัน
แสนสามหมื่นห้าพันขอขอทวนเบอร์โทรอีกรอบนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
ศูนย์เก้าแปดห้าหกเจ็ด
ครับผม
สองศูนย์สามศูนย์
ครับผม
พ่อตุ้ยบ้านภูดิน
พ่อตุ๋ยบ้านภูดินนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งงัวตัวต่อไปนะครับ
แมน นี่ตัวหนึ่งนี่ก็แมนตัวนี้แม่สาว
ครับผมงัวตัวนี้เป็นงัวแม่แม่สาว
เบิ้ลดีสูงดีตัวนี้ก็ได้
ครับ สูงหลายปานใดครับเนี่ย
ตัวนี้ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบห้าได้
ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ เอฟซี
ครับ
พี่น้องครับ
แมน
ห้องไว้หลายปานใดครับพ่อตุ๋ยครับ
ห้องสี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ
จะเฝ้ารถให้เอาพ้นเด้อมันจะได้ขาย
สี่หมื่นเจ็ดนะครับพ่อตุ๋ยเพิ่นห้องไว้นะครับสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเจ้าของงัวคนเดียวกันนะครับพ่อตุ๋ยบ้านภูดินนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ
ไม่เอา
ครับนี่จะพามาเบิ่งงัวแม่ลูกอีกคู่หนึ่งคือกันนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับลูกเป็นตัวแม่นะครับห้องไว้หลายปานใดครับพ่อครับ
สิบสามหาคือกันล่ะกับแม่มันน่ะ
สิบสามหานะครับหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับตัวแม่สูงหลายปานใดครับ
ร้อยสี่หาบวกแล้ว
แม่ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับลูกเป็นตัวแม่จักเดือนละครับลูกลูกน้อยเพื่อนน่ะ
ขายตัวขายตัว ลูกได้หาเดือนกว่าครับ
ลูกได้หาเดือนกว่านะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ
แม่กำลังขึ้นนี่ล่ะกำลังเริ่มขึ้น
ครับผมครับขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าห้าห้า
เก้าห้าห้า
สามหกเจ็ดสาม
สามหกเจ็ดสาม
ครับ
ซื้อซื้อว่าจังไหนครับคุณพ่อครับ
เออพอพอทิพย์พอทิพย์
พ่อติดอยู่บ้านไหนครับ
โคกเสียเท่า
อยู่บ้านโคกเสียเทานะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับสนใจก็โทรเข้ามาหาคุณพ่อเพิ่นได้นะครับ เอาครับวันนี้จะพามาเบิ่งงัวแม่ลูกนะครับบัดนี้ อันนี้เป็นงัวสายพันธุ์ไหนครับพ่อเนี่ย
ก็เป็นเป็นมันอยู่ดอกมันร้อยบ่ใหญ่
ครับผมครับ
ครับ
ลูกตัวแม่ตัวผู้ครับนี่
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ ห้องไว้หลายปานใดพ่อ
ห้องสี่หมื่นเจ็ดพันห้า
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ งัวแม่ลูกนะครับราคาล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับนี่คือ ราคางัวอยู่ตลาดบ้านสมสนุก ตำบลหนองสิมอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ เอาพ่อห้องไว้หลายปานใดก็พ่อนี่
ห้องไว้สี่หมื่นเจ็ดพันห้า
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับพ่อมีเบอร์โทรบ่
มีครับมี
ครับขอเบอร์นะพ่อ
ศูนย์เก้าแปด หนึ่งห้าสองห้าสองเก้าหนึ่ง
ครับผมคุณพ่อซื้ออย่างครับ
พ่อด่วนครับ
ซื้อ
พ่อพ่อด่วนพ่อด่วน
พ่อด่วนอยู่บ้านไหนพ่อ
อยู่อยู่เรื่องใต้โกสุมครับ
อยู่เรื่องไตอำเภอโกสุมนะครับพ่อขอทวนเบอร์โทรอีกรอบนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งห้าสองห้า
หนึ่งห้าสองห้า
สองเก้าหนึ่ง
สองเก้าหนึ่งนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับเป็นงัวแม่ลูกนะครับราคาตัวใดก็พ่อเจ็ดเจ็ดห้าบ่
สี่หมื่นเจ็ดพันห้า
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งงัวตัวต่อไปอีกนะครับ ครับเดี๋ยวพามาเบิ่งงัวแดงอันนี้เป็นแม่ลูกบ่พ่อเนี่ย
งัวสาวม่านครับ
แม่สาวบ่นี่
แม่สาวม่านแล้วล่ะ
สาวม่านได้จักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ได้สองเดือน ตัวนี้ได้ห้าเดือน
ตัว ตัวนั่นก็ท้องได้ห้าเดือน
ห้าเดือนครับ
ครับผมตัวตัวนี้ท้องได้สองเดือน นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ
ตัวนี้เจ็ดเดือนตัวนี้ห้าเดือน
อ๋อ ครับผมครับ
เอาไปไหมบ้างนะเอาไปบ้างนะ นี่เจ็ดเดือนนะนี่ห้าเดือน
นี่ ครับผมเอ่อคุณพ่อเพิ่นเพิ่นจำเพิ่นจำผิดนะครับ
อันนี้แยกเพศเด้อนี่เด้อตัวหัวรถนี่แยกเพศ
ครับผมนี่นี่นะครับ
ตรวจพร้อมเรียบร้อยแล้ว
เป็น ผสมเทียมหลอดแยกเพศเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ตัวนี้นะครับ
หัวรถนี่
ตัวหัวโล้นนี่ท้องได้จักจักเดือนแล้วพ่อ
ห้าเดือน
ท้องได้ห้าเดือนนะครับห้องไว้หลายปานใดครับ
แยกเพศแล้วครับแสนเอ็ดครับ
ท่อใดก็พ่อ
ห้องแสนเอ็ด
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับพ่อมีเบอร์เบอร์โทรบ่
นี่ครับ
ขอเบอร์โทรเนี่ยพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
เจ็ดหกหกสองสามแปดหก
ครับผมครับ แล้วอีกตัวนี่ล่ะครับนี่
ต้องเจ็ดเดือนถ้าใบหลอดมันหาย
ครับผมท้องเจ็ดเดือนใบหลอดหายนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ ห้องไว้หลายปานไหนพ่อตัวนี้
เก้าสิบห้า
ตัว
ห้องเก้ายี่ห้า
ตัวนี้เก้าสิบห้านะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะเบิ้งว่าส่วนสูงความยาวเพิ่นนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เก้าสิบห้านะครับ ตัวนั่นสิบเอ็ดนะครับ ราคาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับ ตัวที่เห็นก้นนั่น ตัวนี้เก้าหมื่นห้านะครับพี่พี่น้องทองถึงสองตัวนะครับ
แปดศูนย์
เอาพ่อขอทวนเบอร์เบอร์เบอร์โทรอีกรอบนะ
เจ็ดหกหกสองสามแปดหก
ครับผมครับขอขออีกรอบหนึ่งพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดหกหกสองสามแปดหก
ครับผมครับคุณพ่อซื้อซื้อหยังครับ
สำเร็จครับ
ครับผมครับ
สำเร็จ
ครับขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อครับ ครับนี่จะพาเบิ่งงัวอีกแม่หนึ่งนะครับ ตัวนี้เพิ่นท้องบ่ครับนี่
บ่ทันท้องครับงัวสาว
งัวสาว ห้องไว้หลายปานใดครับนี่
เปิดไว้สี่เป้าครับ
เปิดไว้สี่หมื่นเก้า
อืม
นี่นะครับพี่พี่น้องสูงประมาณ เท่าไหร่ครับเนี่ยถึง
ร้อยสี่สิบกว่าอยู่ดอก
ร้อยร้อยสี่บ่ต่ำกว่าร้อยสี่สิบห้านะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับโดยโดยประมาณนะครับร้อยสี่สิบบวกเนาะ แดงตรงๆเลยนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับเป็นงัวแม่สาวนะครับเอาไปก็คือ ล่อมาล่อรอบขึ้นโค้มหรือสอด หลอดได้เลย นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ แล้ว ตัวน้อยๆนั่นได้ครับนั่น
แม่ลูก
แม่แม่ลูกนั่นห้องไว้หลายปานไหนครับ
เปิดไว้สามสิบเจ็ด
เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดบ่ครับ
ครับผม
นี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับผู้ใดอยากได้งัวไทยนะครับกับเบิ้งกันเอานะครับนี่นี่นี่ตัวแม่นี่ตัวลูกนะครับ ลูกเป็นตัวผู้นะครับ ห้องไว้หลายปานไหนครับนี่
สามสิบเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดนะครับคุณพ่อมี เบอร์โทรบ่ครับ
มีศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
เจ็ดศูนย์หกสอง
เจ็ดศูนย์หกสอง คุณพ่อซื้อซื้ออย่างครับ
ประมาณ
คุณพ่อสมานนะครับผู้ใดสนใจก็ ต้องโทรเข้ามาสอบถามคุณพ่อเพิ่นได้นะครับนี่นี่อีกตัวหนึ่งนะครับคุณพ่อเพิ่นเอางัวมาสามตัวนะครับเอซี่พี่น้องครับ ขอขอทวนเบอร์เบอร์โทรอีกรอบนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
เจ็ดศูนย์หกสอง
เจ็ดศูนย์หกสองนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับครับขอบคุณครับ เอาเดี๋ยวพามาเบิ่งงัวอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้เป็นงัวสายพันธุ์ไหนครับคุณพ่อครับ
ลูกมดแดงครับ
ลูกของมดแดง
สายบรามัน
สายบรามันเป็นตัวผู้แมนบ่ครับ
ครับพอพันธุ์ครับ
เป็นพอพันธุ์สูงหลายปานใดครับตอนนี้
ตอนนี้สูงร้อย สี่สิบกว่าเก็บร้อยห้าสิบครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกเกือบร้อยห้าสิบนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ
อันวัดหน้าหรือวัดหลัง
วัดวัดหนาครับส่วนมากครับส่วน
เอาวัดหน้าร้อยห้าสิบครับ
โอ้วัดหนาได้ร้อยห้าสิบนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ
ว่ายังได้ขวบเดียวนึงครับว่ายังน้อย
งัวเพิ่งได้ขวบได้เพิ่งได้หนึ่งปี
ครับ
น้อยๆเนาะ
ครับ
ห้องไว้หลายปานใดครับพ่อ
สี่หมื่นเจ็ดครับ
ห้องไว้สี่หมื่นเจ็ดนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ นี่นะครับผู้ใดอยากได้ไปเป็นพอพันธุ์นะครับเอาไปก็คือมีอนาคตเลยนะครับ สี่หมื่นเจ็ดนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ เป็นงัวตัวผู้สำหรับไปเป็นพอพันธุ์ อายุปีนิดๆนะครับสูงร้อยเท่าไหร่ก็พ่อ
ร้อยห้าสิบ
สูงร้อยห้าสิบนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับคุณพ่อมีเบอร์เบอร์โทรบ่ครับ
นี่ครับ
คุณพ่อฮะแต่ก็เจ้าสนใจงัวตัวนี้มีเบอร์โทรบ่พ่อ
นี่อยู่ครับ
ครับขอเบอร์โทรนะพ่อ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกสองเก้า
หกสองเก้า
ห้าหกศูนย์ห้า
ห้าหกศูนย์ห้า
ครับ
คุณพ่อซื้อหยังครับ
คือพ่ออุทัยครับ
คุณพ่ออุทัยอยู่อยู่บ้านไหนพ่อ
ครับอยู่บ้านขวาวบ้านหันบุล่ะครับ
บ้านฝาวบ้านหันทางอำเภอเมืองมหาสารคามพูนแมนแมน
ครับครับครับ
ครับผมครับพ่อเอางัวมาจักตัวครับมื้อนี้
สองตัวครับแม่สาวน้อยนั้นตัวหนึ่งครับ
ครับผม นั่นนะครับแม่สามน้อยเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ นี่นะครับแม่แม่สาวน้อยนี่ห้องไว้หลายปานใดครับพ่อครับ
ห้องไว้สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้านะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับเป็นงัวเป็นงัวสายสายพันธุ์ใดครับ
ใช้ว่ามันครับ
สายบรามันนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับสูงประมาณ
ร้อย ประมาณร้อยสามสิบกว่า
ประมาณร้อยร้อยสามสิบบวกนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ เพิ่นได้จักเดือนจักปีแล้วครับเนี่ย
งัวนี่ยัง บ่ถึงปีมั้งครับเนี่ย
งัวยังบ่ทันถึงปีประมาณสิบเดือนสิบเอ็ดเดือน
อยู่ประมาณนี้แหละครับ
อยู่ประมาณนี้นะครับราคาหลายปานใดก่อนครับ
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าต่อรองราคาได้นิดหน่อย
ครับผมได้นิดหน่อย
ครับผมขอทวนเบอร์โทรนะพ่อ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกสองเก้า
หกสองเก้า
ห้าหกศูนย์ห้า
ห้าหกศูนย์ห้า
ครับ
นะครับผู้ใดสนใจงัวสองตัวนี้ก็ลองโทรเข้ามาสอบถามคุณพ่อเพิ่นได้นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งงัวแม่ลูกคู่หนึ่งนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ
เออ
อันนี้เป็นงัวงัวไทยเฮ้าแมนแมนบ่ครับนี่
ไอ้กัดหัวกัด
โอ
เรียก้กัดเด้อครับเด้อเนี่ย
แองแองกัดเป็นบ่
ครับแมน้
โอ นี่นะครับ เอฟ ซีพี่น้องครับ
เออไทยไทยอ้อมไปพี่น้องเขาเบิ่งเนี่ย
ครับเดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ
เออ มีลูกพร้อม
มีลูกเป็นตัวแม่หรือ
ตัวเถือก
เป็นตัวเถิก
เออ
นะครับ
สวัสดิ์เดือนหาขายสามหมื่นขวบลูก
โอ้งัวแองกัดนะครับเอฟ
ครับครับ
ซีพี่น้องครับผมเห็นตอนแรกนึกว่าเป็นงัวไทย
แมน บ่กัดครับ
กัดนะครับบอกง่ายๆ
เออ เออ
ส
อ้อมไปั้เบิ่งฝาไทยฝาไทย
นๆ ครับผมครับ
กว้างทื่อๆแล้วกระโพกไทย
นี่นะครับ
อืม นั่น
นี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องสำหรับผู้ใดสนใจงัวกัดอย่าเอาไปเลี้ยงเอาไปพัฒนา
ว่าหัวก็ได้ลูกตัวแรก
ลูกตัวแรกว่าพ่อเนี่ย
แมนลูกตัวแรก
ลูกตัวแรกเป็นตัวผู้นะครับ
เออ
บางคนก็ที่ว่าตัวเถิก
เออ
นะครับแต่คนอ่าลาวคนอีสานเฮาเอื้นตัวเถิก
เออ
อืม
เออ
สรุปว่าเป็นตัวผู้นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ
เออ
พี่น้องไทยภาคเหนือภาคกลางกับบางคนอาจจะบ่รู้บางคนอาจจะเข้าใจนะครับ
ครับ
ผมก็เลยอธิบายนิดนึงลูกเป็นตัวผู้นะครับพ่อห้องไว้หลายปันไดเนี่ย
ตายตายหำห้องหาสิบสามหนึ่ง
สองตัวนี่นะครับ
แมน
ห้าสิบสามนะครับ เอฟซี
เออ
พี่น้องครับ
ถึกตัวละสองหมื่น
สองหมื่นไปปลาย
กว่าเนี่ยมันเฮ็ดจังได้
ครับผม
เออขวนลึงก็ดีลูก
ห้าสิบสามถือตัวละสองหมื่นหกพันห้าร้อยบาท
เออหาซื้อใส่ได้บาท
หาซื้อใส่ได้งัวตัวละสองหมื่นฟ้านะครับแม่ลูกถ้าเพิ่นซื้อแยกได้บ่พอ
เออ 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 แยกก็ได้ครับ
แยกแยกก็ได้
สนใจโทรมาอยากได้ลูกก็ขายเป็นอยากได้แม่ก็ขายเป็น
แยกก็ได้นะครับเอฟซี
เออ
พี่น้องหรือจะเอาคู่นี้ได้
เออเออ
พ่อมีเบอร์เบอร์โทรบ่
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
ศูนย์ศูนย์สองแปดเก้าสามเก้าแล้วตัวนี้ก็เปิดไว้สี่สิบห้า
ครับผม
นี่
ตัวนี้นะครับ
ครับต่อรองกันได้อีกคือเก่า
ตัวนี้สี่สิบห้านะครับ เอฟ ซี พี่น้องตัวแม่หรือตัวผู้ครับนี่
ตัวแม่ครับเนี่ย
อันนี้เป็นตัวแม่สูงใหญ่เจินเทินประมาณร้อยห้าสิบได้ที่เนาะ
เออ ร้อยร้อยห้าสิบแล้วครับ
ร้อยห้าสิบบวกพุ่นละครับ
เอองัว
เอฟ ซีพี่น้องครับ
เอองัวหัวก็ได้สองปี
งัวเพิ่งได้สองปี
อืม
แม่นาง
แม่นาง
ยังบ่ทันได้ท้อง
ครับ
บ่ทันได้ทับ
บ่ได้ทับว่างัวมันได้ตายหญ้า
งัวก็คือขาดน้ำเลี้ยง
การน้ำเลี้ยงซื้อ
หญ้าบ่ดีหญ้าบ่หลาย
เออ
เพิ่นก็เลยสู้นิดนึง
เออ
ผู้ใดได้ไปหญ้าดีๆขุนดีๆอ้วนท้วนสมบูรณ์
อืมเออ อ่าหมุนหมุนไปทั้งดากให้เพิ่นเบิ่งน้ำเบิ่งชัดๆเบิ่งขาคอขายังดีเบิดทกถอนบ่มีเนี่ยขายกันแบบถึกๆเลย
นะครับ อ้าวบาทนี่ใจเบิ่ง นี่นะครับทั้งท้ายทั้งขาหลังหางนะครับ
ซื้อได้ถือขายถือหัวที่เลยบาท
นี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับสี่หมื่นห้านะครับงัวขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงนะครับ
เมื่องอผู้เฒ่าเพิ่นซื้อมา
ผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงบ่ดีบ่มีเวลาเบิ่งแย่งนะครับผู้ใดอยากได้เอาไปพัฒนากะมีอนาคตนะครับ
ว่าไทยบ้าน
เอฟ ซี พี่น้องสูงใหญ่ยาวนะครับ
นมกับชี้หัวบ่มีติงมีหยัง
ครับ
เออ
อัตลักษณ์ก็สมบูรณ์นะครับงัวบ่ได้มีตำหนินะครับเป็นงัวแม่นางนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับครับขอทวนเบอร์โทรอีกรอบนะครับคุณพ่อครับ
ครับได้ครับ <coughs> ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
แปดเก้าสามเก้า
แปดเก้าสามเก้า
พอแหล่นะครับเด้อ
พ่อแหล่นะครับผู้ใดสนใจงัวสามตัวนี้ก็โทรเข้ามาสอบถามคุณพ่อแหล่เพิ่นได้นะครับ
ครับ
เอฟซี
ครับ
พี่น้องครับ
เออ
ครับขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อครับ
ครับผม
ครับฝากถึง เอฟ ซี พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ มีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ผมก็จะพามาเบิ่งราคางัวควายเรื่อยๆนะครับ จะไปเรื่อยๆนะครับ ตามคอกตามฟาร์มตามตลาดนัดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ ภูดินน้ำนะครับ ผมก็จะลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆครับ